ห่างกันอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่ง
แต่ช่วงนี้ว่าเป็นนี้
โอ้ทางนี่ขี้ดินแดงมาบัด
ทางนี้มาแดงเลย
โอ้เกิดนัก
นี่นี่รุ่นนี้ครับออกกันนี่มาครับ
ไป
เห็นว่านี่รุ่นนี้อาทิตย์หน้าก็ได้เก็บแล้วครับนี่
ครับแม่นบ่
นี่ครับ
ครับนี่ครับบรอกโคลีงามๆครับอาทิตย์หน้าเก็บ
นี่
สำนีแล้วกำลังดีเบาหน่อย
นี่ครับตำหนิงามๆมันอ่อนเลย
นี่ครับงามๆครับ
นี่ครับ
แต่ส้มนี้บ่ทันได้เก็บเนาะ
ครับยังให้ได้เก็บอาทิตย์หน้าครับ
อืมครับผมไปไปมองคนละเอา โอ้ทางยากครับพี่น้องเอ้ย
ยางน้ำยางน้ำห้อยรถไถตัวจึงดี
อันนี้มีฮอตไอ้นี่ลงมา
อันนี้ยัง
มันเป็นในกระลำดอกบ้านเฮานะครับลงมา
พัก กะหล่ำดอกบ่ กะหล่ำดอก
ไหน
นี่ครับนี่เป็นกระลำดอกครับแบบนี้
อืมแต่ต้น
นี่ติโอ้ยมัน
ต้นเขื่อนครับ
มันกลายพันธุ์
ต้นคือกันต้นคือกันแต่ว่าดอกเป็นกะหล่ำดอก
เบี้ย เบี้ยเพิ่นลงมานะครับ
อืม
แม่นว่ากระลำดอกมันเป็นสีขาวกัน
นั่นแหละครับเดี๋ยวมันกับเขา
โอ้ผู้หัวใหญ่เด้อแถวนี้
นี่เอาได้ครับรอบนี้บัดเนี่ย
ฮะทางไหนทางไหนที่มันเก็บแล้ว
นี่ครับเอาได้เบิดนี่ครับ เอาได้เบิดครับนี่ต้น
โอ้โมเมนต์หน่อยหน่อยได้นี่หลายอยู่ได้นี่
นี่ครับเอาได้เบิดเลยครับ
อันนี้ครับพี่น้องก็ ตรงนี้เพิ่นจะเก็บเรียบร้อยแล้วนะครับ
ที่ว่าเห็นห้อยรถเพิ่นเขานี่ครับยังเหลืออยู่นี่บ่ชอบนี่ยังได้
กะเบิ่งแล้ว เบิ่งแล้วเพิ่นเก็บดีแม่นบ่นี่
ครับนี่เพิ่นเก็บเช่นเดียวครับ
เก็บทีเดียวเพิ่นเก็บเอาเบิดเลยตัวนี้
เกือบเกือบเบิดแล้วครับเพิ่นก็เก็บบ่หล่อนดอกนี่ครับยังได้เหลืออยู่จังซี่
ได้อยู่นี่
เออหน่อยๆนั่นละ
ได้อยู่
นี่ผมว่ามาเอามีดมาผมนี่เก็บให้
เนาะ
นี่ เอาไปโอ้อ่อนๆนี่ครับอ่อนๆนี่นี่ ต้นอ่อนเลย
ครับนี่ครับพี่น้องก็ หาไปเรื่อยๆครับ อยู่นี่เพิ่นน่าจะ เก็บเพิ่นเก็บอย่างดีครับเพิ่นเอาเบิด เอาทุกดอกนะครับ ก็เบิ่งแล้วหายากครับ ผมก็คือเก่าครับเดี๋ยวจะเลือกเอาที่เป็นแบบนี้ครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับเป็นแนงๆแบบนี้แหละครับแนวเสียบครับพี่น้อง นี่ครับ เนี่ย นี่ครับ แบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ครับก็ได้ ได้พอสมควรแล้วครับเดี๋ยว หากลับไปเรื่อยๆครับ จะน้ำครับผม ทางก็ลำบากครับ โอ้หลายเบาหน่อย
โอ้หลายเด้อครับหลายอยู่หลายอยู่
มามา อ่ะตัดให้แน่เดี๋ยวอีกหน่อยเดียวนี่โอ้คัก
เต็มเลยบ่
เบาหน่อยโคกกลางครับ
โอ้หัวใหญ่ก็ได้ตัวนี้
เอาใหญ่ได้แล้วเนาะ
ปาด
แต่บ่เลือกเอาบ่เลือกเอาที่มันแก่ ตอนที่พอดีพอดี
นี่ตัวหัวงามเอา
พูดนะพูดนะสอง
นี่ดิ
เอาไว้นี่ละเอาตั้งไว้นี่ละ
เห็นไหม
รอบๆนี้มีหลายอยู่ ครับเบาหน่อยโคกกลางครับมาซอยช่วงท้ายนะครับเริ่มนักแล้ว
นี่ครับ ปาดหัวงามครับ
ครับหัวงามอยู่ครับ พูดนะข้างๆเจ้าอีกนะ
เฮ้ย
อันนี้
โอ้นี่ครับหัวที่พี่หนังงาม
นั่นละนั่นละแนวแสบตัวนั้น นี่ครับพี่น้อง
หัวอ่อน
ครับหัวอ่อนครับ
อ่อนงาม
อ่าเอาได้บ่นี่
ว่าตัวนี้บ่งามครับ
บ่งามเนาะ
ผมบอก
ฟังปุ่นมีอยู่บ่าวหน่อย
ครับ
อ่าเอาใส่ไปก่อน
โอ้มึนตม
นะครับ
เอาใบหลายหน่อย
โอเคครับ ครับสวัสดีครับนุ่มโบนครับ
สวัสดีครับ
ได้ไลฟ์บ่ครับ
ได้บ่หลาย โอ้นี่ที่เจ้าได้นะ
อ้าวนี่แหละครับของแท้ครับผม
มาทาน
เต็มถุงครับเต็มถุง
ซึ่งแค่รถ โอ้
แค่รถอย่างอีก <laughs>
ต้องว่าได้บ่เลยครับคือหลายแท้นี่
ได้ได้ได้
โอ้โธ่
เอากินโซ่มัน
อ้าว
เสียนยังครับ
มันจะกินโซ่แล้วมัน
กินโซ่ดีครับ
หวานหวาน
กินจะได้มีพิษเขาว่ามีพิษเด้เขาว่านะ แย่อยู่ท่าน โอเคครับชิมนิดๆหน่อยๆนะครับ ตามหลักเอาให้มันสุกก่อนนะครับอ่ะโอเค
ทุกคนบางร้านแถวผมเก็บมาก็พอหน่อย
ผมว่าย่างย่างกลับไปเก็บไปน้ำนี่ละเดี๋ยวค่อยไปปัดหัวงามนี่นะหันใส่ให้มันเต็ม
โอ้ยอยากมาทานเยอะนี่ แล้วครับแต่มันคนมักหาอยู่หากิน เนาะ
โอเคก็เพื่อนเบิดแล้วครับพี่น้องเลย
เบิ่งครับเบิ่งรองเท้าเบิ่งรองเท้าครับโอ้รองเท้ากับพ่อรองเท้า
โอเคบ่เนี่ย
บ่ครับบ่เอาดอกครับ
แกมแก
นี่ครับเดี๋ยวบ่เอาครับเรียกเอางามๆเลย
ได้แต่อันอ่อนๆนี่แล้วครับ
ครับเรียกเอานอนงามๆเลย
โอ้ยอ่อนดอกอยู่ ฟังแหลกคนนะ
บางแดดเขาก็จะเก็บ
ใช่
นี่นี่บ่าวโชคบ่าวโชค
ได้ครับ
นี่ผมว่ากำเอานี่
นี่พี่แต่แบบนี่มองไปเก็บก็พอจะหน่อยนะ
นี่งามเลยนี่เบิ่งนู่น
เดี๋ยวบ่เห็น
โอ้นี่ครับนี่นี่
โอ้นี่ครับแบบนี้แหละครับงามนี่
โอ้ยมอง ผลหัวหน่อยไหม
นี่ครับหัวนี่ก็ได้ครับหัวนี่ก็ได้ นี่ครับหัวนี้ก็ได้
ไล่เขาอีกครับท่าน
นี่ครับหัวหนึ่ง โอ้หัวนี่งามเลยครับนี่
โอ้นี่ครับพี่น้อง โอ้มาทานเลยครับ
นี่ไงงามๆเลยครับ ก็เหลืออยู่ครับเหลืออยู่เรื่อยๆแหละครับเก็บบ่เบิดดอก ก็มีเรื่อยๆเฮาก็เบิ่งไปเรื่อยๆนะ
เต็มเอเล่ครับผมเอเล่
โอ้
โอ้แบกขึ้นบนหน้ามาเนาะ
โห โอ้นี่ครับอันนี้ก็เอาได้เลยนี่ประมาณ
ตัวนั้นก็อ่อนอยู่ครับแต่ก็บ่งามดอก
อ่อน อ่อนนั้นมองงามซื้อ
ครับบ่งาม
เอาได้ครับเอารถ
เพราะว่าผม
โอ้นั่นใจงามเลย
โอ้นี่ครับแบบนี้งามๆนี่
ผมว่าบาทเมื่อนี่แก่เบิดเด้อเขาว่า
อ่าบ่เป็นหยัง
เพราะว่าแก่ใส่รถเด้อ
แบบนี้ครับตุ่มๆเลย ครับกำลังตุ่มๆงามๆเลย
โอ้ดอกนี่แห้งคักคนจะโศกนะ
โอ้แย่อยู่ท่าน แย่อยู่เนาะ
รุ่นรุ่นนี้ก็จะออก
รุ่นนี้รุ่นเอาไหนล่ะรุ่นไปเอาไหนเอาเม็ดล่ะ
ออกเม็ดแล้วครับ เฮ็ดเอาไหน
ฝนสิบ่ตกอีกบ่เนาะครับ
โตกแล้วเนาะโอ้หมอกเกือบ
อันนี้คือบ่เอาเนี่ย
มันแก่
แก
โอเคครับ
มองเขาตัดเหงาใหม่ๆคือจังสีแนมนี่นี่แนมนี่คือจังสีนี่
นี่บ่โชค
ไม่โซก นี่นี่นี่
ลงไปเบิ่งรอนี่ก็ได้เนี่ยบ่โชคนี่ย่างย่างไปย่างไปซื้อนะ
กลับไปรถครับ
ครับ
นี่ก็เต็มแล้วนะครับเนี่ย
เต็มแล้วผมว่าย่างกลับไปนี่พอแล้วเนี่ย
นี่นี่โอ้ยขากลายนี่ ปลาเกียวมาขนาดได้แนวนี่
นิดหน่อยอ่อนๆนิดนึง
แนวนี่
ครับไปผัดไปแซ่บ
เก็บไปฝากหมูพอได้กินน้ำเหล้าละอ้อยโศก มีเหล้าก็พอได้กินหรอกครับ นี่โอ้หัวหนึ่งนี่
โอ้พี่ยอดออนไลน์ครับนี่
ว่าสิเป็น บ่ว่าสิเป็นหอมบ่ว่าสิเป็นกระเทียมบ่ว่าสิเป็นอันบรอกโคลี แค่หลอกแค่รอสวันนี้มีแต่พอใหญ่โศกแหล้วครับหาให้กิน
อย่าว่า ตัวก็หาคือกันนั่นล่ะ
หอมปอกหอมปอมนี่บ่ปลูกไว้อยู่ห้าสิบไร่อยู่ครับ แต่พอใหญ่โศกมาหาไม่กินเบิดแต่ขอกแต่ไข่ ปูปลาหน้าน้ำ
โอ้นี่ครับเอาแบบนี้ครับเอาแบบนี้แซ่บหลาย โอ้นี่ครับ
โอ้โห
โอ
ล้นเล้ยครับล้นเนื้อหนัก
ดากเปียกเบิดละดากดำเบิดละ อันขี้ต้มจากกระสอบถือส่งมุ่นอ้อยๆ
บ่เป็นหยังครับซักได้
นะครับหัวหนึ่งครับหัวหนึ่ง นะครับ
ใส่บนโยนมา
นะครับ
เด้นะ
โอ้ ตาผู้เฒ่าครับ
ตาผู้เฒ่า ตาผู้เฒ่ากับตาทหารเนาะ <laughs>
โอ้เต็มสอบแล้วครับทั้งหมดไปหาไป
เวลามองมันหลายนะขอยังว่ามันหลายนะนะ
พอมีพอมีอยู่ครับ
โอ้ขอมาพ่อแล้วนี่หนักแล้วนี่
ครับ เอาละผมว่า
โอ้โอเคแล้วล่ะ
เต็มสอบแล้ว
เดี๋ยวฝนจะห้ำ
ฝนตกยากนี่นี่
ฝนตกครับโอ้นี่ที่บ่พ่อแล้วครับมันเห็นนี่มันก็อยากได้นะครับ
<laughs> นี่ครับ
นี่อีกโอ้
โอ้นี่ครับยังสีงามๆเลย
นี่อีก
คุณครับ
โอ้ย
แหงหาแหงพ่อแหงร้ายไปเรื่อย
แม่นเบิดตัวเนี้ย
กับบ่พ่อแล้วครับแบบนี้
มันดำอย่าไปเอานะ
เป็นหยังยามบ่มีกับบ่มีเลยครับ
โอ้ย
เอาก็คือกันตัวนี้ เอาคือกันละครับนี่
เนี่ยหัวหนึ่งนะ
งามงาม
อันละ
ดักเพื่อนดักเปื้อเพื่อนละครับกางเกง โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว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 เห็นแล้วเห็นแล้ว
เดี๋ยวก่อน ไปตำบ่
อันนี้ครับ
เดี๋ยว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 ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
โอ้ คือลีครับเนี่ย
แต่นะครับที่ว่าบล็อกโคลี่เด้
อ่า นี่แหละครับ
บล็อกโคลีครับลีดีครับ
ลี่สมซื่อ
ลีลีอยู่หัวร่องเลย
นี่ครับโอ้ยครับ
โอ้ ปาดแห้งแน่นะ
นี่ครับหัวร่องเพิ่นเพิ่นเฝ้านะครับเพิ่นเก็บเพิ่นย่างเขาในรถ ผมว่าสิมีอยู่ที่น้ำหัวร่องนี่
โอ้ โอ้มือลุยครับครับ
ซ้ายลุยซ้ายโหด ขาโหดครับ โชคชัย อินไทยแลนด์ขาโหด
ครับจะเอาอีกนิดเดียวนะครับเอาเท่าไหร่ โอ้นี่ครับแนวหา นี่ครับแนวหา
อยู่ตรงนี้หลายตรงหัวสวน
นี่ครับแนวหาโอ้ยนี่อีก
นี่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 แนวหานี่
โอ้หัวนี่มาโชว์ด้วยนี่
นี่แนวหานี่
บ่โชค
นี่พญาโชคนี่แนวหานี่ นี่แนวหานี่อู้หูย
นี่ครับ
นิ้วห่วงสิครับงาม
อันนี้ครับโอ้มาอันนี้มาฐานเลยเนาะ
นี่เบิ่งหัวนี้ครับหัวนี้
มาทานนั่นแหละหัวละหัวหนึ่งสามกิโลนั่น
ปาด
ใบมันก็เอาไปพัดกินได้แล้ว
เพิ่นว่าตัดตำๆเพิ่นว่า อืม ปาด
โอ้หัวนี้ครับหัวนี้เบิ่ง
ครับ ครับ
ปวดโผล่บกโม่บกอื้อบกแตงบกม่วง
นี่ครับนี่เนี่ย
ปวดโป้บอกบอกโม่บอกเยอะบอกแตงโอ้ยแย่อยู่ท่าน
หัวเดียว หัวเดียวสามโลครับหัวเดียว
โลโลหนึ่งเลยครับเนี่ยโลกกว่าๆคนละ
หัวใหญ่ครับนี่เนี่ย
เอาโอเคครับผม
เอาละครับมัน
ทำนี่แหละครับมื้อนี้
ไปบ่ได้
ทำนี่ละ
เดี๋ยวเราจะปิดคลิปตรงนี้เลย
เหลืออยู่ แบบเหลืออยู่หน่อยๆเอาไว้
บ่มาบ่นุ่มบ่บ่
ใส่อยู่ใส่อยู่
มา
เขากล่องน้ำอาจารย์ก่อน
ครับนี่ก็ผลงานในมื้อนี้ครับผม ก็ได้ ก็เต็มถุงหมดแล้วครับ ก็มีของหนุ่มอุบลอีกครับถุงหนึ่ง มื้อนี้ก็ขอบคุณบ่าวน้อยโคกกลางนะครับ นี่ครับบ่าวน้อยโคกกลางก็ขอบคุณหลายๆครับที่ อ่าผ้ามาเก็บบรอกโคลีนะครับ นี่ก็เป็นไร่ไร่สุดท้ายบ่
ก็ไล่นี่นะครับสำหรับปีนี้นะครับ
ไล่ในไล่สุดท้ายแต่ว่าเก็บบ่ทันเบิดอยู่ฝุ่นเต็ม
ต้อง เก็บเรือลายอยู่ครับ
ก็คือไล่กันไปเรื่อยๆครับเป็นรุ่นๆไปครับ
ปลูกห่างกัน
รุ่นนี้ก็จะมี
เพิ่นสิเก็บอาทิตย์นึงเลยแค่บ่กี่บ่กี่ร่องนะครับเพราะว่ามันหลาย
ครับผม ครับ
ห่างกัน
ครับโอเคครับผมในคลิปนี้ก็โชคชัย อินไทยแลนด์ อ่าหนุ่มอุบลลูกอีสานแล้วก็บ่าวน้อยโคกกลางนะครับ ก็ฝากผลงานของทุกๆช่องนะครับ อ่าเป็นกำลังแรงใจนะครับผมก็ขอบคุณหลายๆครับให้พี่น้องมีสุขภาพที่แข็งแรงครับ ไว้พอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ยกัดกันเนาะทั้งผมเนาะ แย่อยู่ <laughs> อ่าโอเคครับผม
เก็บน้ำกันครับมาเก็บน้ำกัน